เมื่อคิดจะเดินไปข้างหน้าโปรดอย่าหันมองกลับหลังอย่างเสียดายท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปเชิญท่านติดตามรับฟังรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยค่ะ
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรม
เจริญพรทัตตาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยมาพบพ่อแม่พี่น้องเป็นประจำรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยได้รับการสนับสนุนจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระประสิทธิโสพลรองเจ้าคณะจังหวัดตรังเจ้าวัดวัดประสิทธิชัยวัดตาจีนอาตมาหลวงเกียรติวัดนาโตมิงพ่อแม่พี่น้องมาดำเนินรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยนำหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้ามาบอกมาฝากมาเล่ากันทุกๆเช้าของวันเสาร์เวลาที่ห้าครึ่งถึงที่ออกโดยประมาณทางกรมประชาสัมพันธ์จังหวัดตรังหรือว่าสวทสัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ตั้งอยู่หน้าตุงแจ้งแรงเป็นภาษาใต้บ้านเราท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันแรกของท่านผู้ฟังทั้งหลายเรียกว่าวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมเดือนแปดวันนี้ปีนี้อันแปดเอื้อนเดียวท่านผู้ฟังทั้งหลาย พอแรงเรื่องเดือนแปดนี่เราจะเข้าใจกันทันทีท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าถึงเวลา จำปัญจาก้าวซาแต่เรื่องภาษาบ้านเรา แต่ว่าพระตานไล่ไล่รูปท่านผู้ฟังทั้งหลายที่ไม่ได้ก้าวพรรษาจำพรรษาในปีนี้เป็นปีที่เกิด <coughs> วินาศภัยอันร้ายแรงท่านผู้ฟังทั้งหลายใน ก้องกันนาทรงไทยพ่อแม่พี่น้องที่ท่านก็ได้รับได้ทราบได้เห็นกันแล้วท่านผู้ฟังทั้งหลาย บางคนก็สรุปด่วนสรุปปนันปนนี้ปนนูแต่ว่าแล้วแต่มุมมองก้องแต่ละบุคคลท่านผู้ฟังทั้งหลาย นิ้วในหนาวตัดนิ้วอันออกท่านผู้ฟังทั้งหลายสิ่งในเสียมันพ้นละบากรากไม้ดูนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง โลกในที่กินไม่ได้ก็ออกเสียโลกในที่ว่าพอใจงานใจการได้ก็ไหวใจงานใจการท่านผู้ฟังทั้งหลาย ต่างจิตต่างใจพระในประเทศไทยนี่พระสงฆ์องค์สามเณรในประเทศไทยก็ยังต้องซ้ำเส้นรูปนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เล่นไปมั่งหนาวไปมั่งเสียไปมั่งก็เป็นเรื่องปกติพ่อแม่พี่น้อง ตั้งเนื้อตั้งยาล้างเนื้อจบล้างยาท่านผู้ฟังทั้งหลายตามเรื่องนี้ไก่พิษหากไม่มีไก่พิษพฤติกรรมแนวโน้มท่านผู้ฟังทั้งหลายพระพุทธเจ้าบอกว่ามารศาสนามันเกิดขึ้นได้ทุกครั้งใต้ใจเราไม่ตั้งนั่นท่านผู้ฟังทั้งหลาย นี่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้พ่อแม่พี่น้องว่ามารศาสนามันทำใจบ้านปันปลื้อรูปแบบป้องลักษณะปันปลื้อความเปลี่ยนแปลงท่านพ่อแม่พี่น้อง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ว่า <coughs> บุญบารมีไม่ถึงที่ได้ก้าวจำนำพรรษาพ่อแม่พี่น้องของพระสงฆ์ผู้ที่ไปเปในธรรม หรือว่าไปเปในกิเลสท่านผู้ฟังทั้งหลายที่เกิดการกรบอำ แต่ว่าเทศกาลเก้าพรรษาท่านผู้ฟังทั้งหลายก็เวียนกลบลบลบมาทุกปีพ่อแม่พี่น้อง ในการค้นตามแรงตามตามหลักตามคำสอนที่ว่าได้รำได้เรียนมาพ่อแม่พี่น้อง คำว่าก้าวพรรษาก็คือแปลว่าปักก้นยึดก้นแต่บรรเราก็ยึดกระก้นก้นตกแรงโดยเฉพาะปีนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปีนี้วิกฤตไล่เรื่องท่านผู้ฟังทั้งหลายถ้าเรา เล่เร็ว เห็นกันชัดเจนไม่ว่าจะเป็น <coughs> เหตุการณ์บ้านเมืองพ่อแม่พี่น้องก็เกิดการวิกฤตทุกๆด้านไล่ๆด้านเหตุการณ์ใจเด่นท่านผู้ฟังทั้งหลายก็เกิดการที่ว่าต้อง <coughs> มีการที่ผลักดันกันเอาความถูกต้องเป็นหลัก เหตุการณ์ในพุทธศาสนามีการสั่นคลอนเรื่องพุทธศาสนาแต่ว่า อาตมาก็ตามว่าถ้าตามอาตมาเองตามเองตอบเองท่านผู้ฟังทั้งหลายอาตมาก็บอกว่าเป็นสิ่งที่ดี ได้เลือกตัวแต่ว่ามันเก่งแรงท่านผู้ฟังทั้งหลายตัวแต่ว่าตั้ง ชนิดที่ว่าอะไรก็ตามแต่มันเกิดการแต่สั่นคลอนเกิดการเสียหายแต่มันจะมีกล้องที่ดีปะปนโยพ่อแม่พี่น้อง ไม่ต้องกลัวพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าบอกว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรายังใช้ได้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพราะว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าต้องฝากไว้บ่อยสัจเจอุบาสกอุบาสิกาตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ อ่าถ้าเรารู้จักพระพุทธศาสนาผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตรงนี้พ่อแม่พี่น้องพระพุทธเจ้า ยึดถือหลักธรรมเป็นเกณฑ์ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เมื่อยึดถือหลักธรรมเป็นเกณฑ์ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ว่าอ่าน่าสรรเสริญศรัทธาเลื่อมใสเหมือนเดิมท่านผู้ พ่อแม่พี่น้องที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องใดก็แล้วแต่ตามไม่มีคำถามเหมือนกันเลยลงเกียก็มีคำถามว่าคนไม่ทำบุญเลยทำเพื่อทาน อาตมาก็บอกว่าอยู่หน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกาแสดงสปิริตขึ้นมานะก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้อง เรื่องของโยมแต่ว่าถ้าใจวิจารณญาณในการรับการชมการเสพข้าวท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราจะเห็นคุณค่าของพุทธศาสนาที่มีความมั่นคงและยึดแน่น พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ชัดเจนนี่พ่อแม่พี่น้องว่าผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นตามแม่ได้ล่วงล้ำมาแล้วสองพันเลือปี อ่าตรงนี้ก็ดีพ่อแม่พี่เราก็รู้แล้วอ๋อเนี่ยเป็นสิ่งที่เราลุกคลุกคลานไปมั่งตามอัตภาพพอจิตใจความเป็นคนนั้นมันไม่เหมือนกันกว่าจะได้เป็นมนุษย์ พระสงฆ์องค์สามเณรกับลูกหลานของฐานนี่พ่อแม่พี่น้อง มากัดเกลากิเลสกันมาแบ่งเบาภาระกันมาสละตนเพื่อจะนึกถึงสิ่งที่ดีอ่านก่อสร้างศาสนาก็ทำกันไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง โดยเฉพาะตรงไหนก็อยู่ในพอแต่ว่าพระจำพรรษาโยพุทธศาสนาในประเทศไทยเล่นได้บ้านเรานี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย แม้นว่าสิ่งหนึ่งมันกระทบจิตใจมั่งก็เป็นเรื่องที่เราต้องคัดเกลา เราต้องแบ่งแยกแยกแยะให้เห็นเป็นเรื่องที่ชัดเจนพ่อแม่พี่น้องอย่าเอามาเป็นกิจที่ว่าเราไม่ใบอกใบใจ เห็นนู่นนี่นั่น อย่าคิดตามโอ้วัดแก่ๆท่านผู้ฟังทั้งหลาย พระที่มีปฏิปทาพระสงฆ์องค์สามเณรมีปฏิปทาที่สวยงามด้วยมดงดงามโดยกิจเจกิยวัตรงดงามโดยจริยวัตรท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่บางที่ตาน่าจะเป็นพ่อหลวงอาจจะเป็นหลวงตาแต่ว่าฟ้าวัดฟ้าว่า หรือว่าเป็นผู้ที่ว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบประกอบด้วยธรรม ตรงนี้ตาต้องไม่ต้องคิดว่ากราบไหว้มั่งมนูนี่นั้นบางทีอาจจะไม่มียศถาบรรดาศักดิ์อ่าก็เป็นเรื่องที่ว่าเดินดินพ่อแม่พี่น้อง ฉันก้าวสองมือเจ้าเบอร์เจ้าเบอร์เพนอ่าตามกิจวัตรตามภาษาที่ทำได้อ่านี่พุทธศาสนาพระพุทธเจ้าบอกว่าผู้ใดปฏิบัติธรรม อานิพพานยอมจะเป็นประตูเปิดแห่งการสำเร็จพ่อแม่พี่น้องบรรลุธรรมแน่นอนอ่าตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญแต่ว่าในการค้นนี้ก็เหมือนกันเลยท่านผู้ฟังทั้งไล่เล่งหกนอกเรื่องไปมากเกินแต่นั้นอยู่เล่งเรื่องข้าพรรษานี่ท่านผู้ฟังทั้งไล่ว่าข้าพรรษาแปลว่าปักก้นปีสุอ่าแต่โยต้องจำพรรษาระวังฤดูก้นนั่นท่านผู้ฟังทั้งไล่เล่งไงไงว่าปีนี้โดยเฉพาะปีนี้ประเทศไทยเราเห็นว่าก้นตกตัวภูมิภาคหมดไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานหรือว่าภาค ตรงไหนก็แล้วแต่อ่าตกมากปีนี้แต่ว่าตั้งแต่เดือนแปดถึงเดือนสิบเอ็ดนั่นท่านผู้ฟังทั้งหลายก้นจะตกไปมากเป็นพิเศษก็อยากว่าก้นจำมันเราวันก้นเซ็กๆกันท่านผู้ฟังทั้งหลาย พอก้นเซ็กๆวันนี้ทางแรงภาษาใต้ลาวต้องเปรแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าก้นเซ็กๆมันเราเขาไม่เข้าใจนี่มันเป็นภาษาใต้นี่ท่านผู้ฟัง คือตกไม่มากถ้าเป็นปากเนื้อก็เรียกว่าตกรินรินก็ตกบนลงเม็ดแล้วตกบนลงเม็ดเนี่ยสามกายวัดนี่แต่ผู้กวางต่างไล่แต่ว่าก้นตกเล็กๆมันร้อนก้นตกไม่มาก แต่ก็ถือว่าเป็นการปราศขององค์สามเณรโยมก็ปลูกผักปลูกหญ้าได้พ่อแม่พี่น้อง อ่าจะไม่ว่าจะไม่ก่อนพุทธกาลที่ยกมาเป็นพุทธ <coughs> เป็นพุทธตัวอย่างนั้นท่านผู้ฟังต่างไล่เล่งก็ยกมาเป็นตัวอย่างก็ก่อนแต่ว่าตอนนั้นนั้นตำหน้า พระสงฆ์องค์สามเณรก็จะเรียกว่าเดินทางไปพ่อแม่พี่น้องกามหน้ากามไว้กามน้องกรองบึ้งก็ได้ก็แล้วแต่ อ่าโรจักปั่นปืดมั่งไม่โรจักปั่นปืดมั่งก็เตี๋ยวเยียบเตี๋ยวย้ำไปตามถึงเจ้าหน้าเจ้าจวนนี่ท่านผู้ฟังต่างไล่ อ่าคนโปรกันโรจักเลยว่าตอนนี้มันคืออะไรอ่าพวกนี้นู่นแต่ว่าคนเหยียบมันไม่จะโรจักไหวไร ก็ไปเหยียบย่ำต้นกลางข้าวอ่าก้องเจ้าหน้าสร้างความเดือดร้อนท่านผู้ฟังต่างไล่ แต่เจ้าหน้านั้นก็ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าตาเนื้อจาริก ผู้สมณะ จาริกไปโน่นนี่นั่นแต่ป้านหน้าจ้านเหยียบก้าวแต่จ้านได้ปักได้ดำไว้ตำหน้าแล้วเพราะว่าเกิดการก้าวฤดูคนท่านผู้ฟังต่างไล่เดือนแปดนี่ก็ดำหน้ากันจริงกันแหละ พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้บอกว่าพระสงฆ์ว่าฮาถ้าเป็นปนันก็หยุดปักเสียเพราะแต่ว่าหยุดไปเหยียบก้าวกาในหน้าของชาวบ้านสัตตาญาติโยม ก็สร้างความเสียอกเสียใจแต่ก็ทำกันที่ทุกเพราะว่าไม่ได้เป็นเม็ดเป็นรวงอ่าไม่ได้วงใจบาทเหล่าท่านผู้ฟังทั้งหลายเพื่อชาวก็กิดไกลพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยสร้างพระสงฆ์องค์สามเณรผู้ทรงศีลผู้ถือศีลทั้งหมดพ่อแม่พี่น้องว่า อ่าการบรรษาตั้งแต่แรมแรมแปดแรมหนึ่งกำเดือนแปดเป็นต้นไปจนถึงขึ้นเดือนสิบเอ็ดอ่าขึ้นสิบห้ากำเดือนสิบเอ็ดท่านผู้ฟัง พ่อแม่พี่น้อง ก็ให้จำพรรษาเตหนึ่งเตใดอ่าพ่อแม่พี่น้องจะให้ออกมาหาวัดจะเล่งหาวัดอาเตปักซ่องอาเตโน่นี่นั่นเตว่าปลอดภัยในการเดินทางไม่ต้องเดินทางแล้วอ่าหยุดสักสามเดือนเก้าสิบวัน อ่าพอได้เก้าเดือนวันเลยก็เดินแหลกว่าได้ท่านผู้กว้างต่างไล่แต่ลุงเกียรติมาเล่งวันนี้ ก็ตั้งแต่แหลกว่าเริ่มกำหนึ่งถึงเดือนสิบเอ็ดขึ้นสิบห้ากำเดือนสิบเอ็ด กับพระสงฆ์ก็กับภาวนาก็เป็นพี่น้องต่างทิศต่างเสนะบางวัดก็รูปต้องรูปบางวัดก็รูปเดียวบางวัดก็เก้ารูปสิบรูปแล้วแต่ อ่าพ่อแม่พี่น้องแต่วัดอาตมาเองก็ได้เอารูปท่านผู้ฟังต่างไล่ <coughs> พอได้เอารูปตรงนี้ก็ภาวนาก็ได้จำพรรษากันอ่าพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าก่อนจะก้าวพรรษาก็สัตตาญาติโยมแล้วและอุบาสกอุบาสิกาด้วยสัตเทนพ่อแม่พี่น้อง สัตตาญาติโยมก็ต่างคนก็มีกำลังก็เสือเตียนกันไปไหว้กันลุยหมดท่านผู้ฟังต่างไล่บางวัดบางว่าแต่วัดนาโตมิงก็ได้ท้องสามเล่มพ่อแม่พี่น้องได้อาจารย์พิใจ ก้นไปจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัด วัดตาจีนนายไปกองลุยกันแล้วพ่อแม่พี่น้องก็ได้จุดได้เตียนได้ภาวนากันตามอัตปาพ่อแม่พี่น้องก็ขอเจริญพรขอบคุณผ่านรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกฐานและเตียวเตียนไปไหว้วัดนาโตมิงพ่อแม่พี่น้องวัดนาโตมิงวัดเอียดเอียดพ่อแม่พี่น้องวัดดาวเต็ด กำลังบูรณาก่อสร้างกำลังที่พัฒนาให้มันดีขึ้นนี่พ่อแม่พี่น้องไหลลบก้นลบเดช แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าเทศจ้าเรื่องต่อติ้นหลาเลยพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลาย ทัตตาญาติโยมฟังล่องเกียรติแล้วหกพันจ้านี้ มาไม้เจ้าปราบตอดกฐินที่ไม่มีใครมารัตนานิมนต์ที่ เพราะว่าถ้าตอดกฐินนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่าทัตตาญาติโยม ไม่อาราธนานิมนต์ก็ตอดไม่ได้พ่อแม่พี่น้อง แต่อาตมาตั้งใจไว้เลือกเกินในศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องว่าสร้างศาลาบัวนาศาลาปฏิสังขรณ์ศาลา เก่าขึ้นมาลังหนึ่งกันรัวเสร็จแล้ว แต่ว่าไม้กล้วยเพดานยังไม่ได้ปูเบื้องที่ท่านผู้ฟังทั้งหลายวัดนาตุมิงกับปีนี้รู้สึกว่าเป็นเดก็การค่อนข้างสักนิดแต่ว่าตำแล้วใบอกใบใจท่านพ่อแม่พี่น้อง เพราะเบียวัดนาโตมิงตุกบาทตุกสตางค์ท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ศรัทธาญาติโยมทำบุญไปแล้วอาตมาก็แจกแจงไปทำนั้นมั่งไปทำนี่มั่งงานรองานท่าอยู่ลุยหมดพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าพอเกิดวิกฤตทางพุทธศาสนา <laughs> รู้สึกว่าใจก็ไม่ดีแล้วพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวไรกับตัวเองนี่แต่นึกถึงเห็นดูพุทธศาสนา เห็นดูพระสงฆ์องค์ <laughs> แต่ว่าผู้แต่ว่าทุกกระทำท่านผู้ฟังต่างไล่บางคนบางฐานเล่ง <laughs> ก็เจ็บอกเจ็บใจเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวไรกัน ตรงนี้แต่ว่าเราเดินกลางเนี่ยเป็นพระสงฆ์กันท่านผู้ฟังต่างไล่ก็มีความนึกคิดว่าเออศาสนามันก็ไปเปลี่ยนแปลงไปเรื่องอย่างรวดเร็ว มันจะเกิดความเสื่อมใน ตัวของพระสงฆ์พ่อแม่พี่น้องแต่ว่ามันเป็นเฉพาะบุคคลท่านผู้ฟังทั้งหลายศรัทธาญาติโยมฟังล่วงเกตแล้วก็พิจารณาในการที่ว่าชมการฟังบริโภคข้าวท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราจะไม่เชื่อหมดว่าแม่พี่น้องนิ้วในหนาวก็ตัดนิ้วมันออกท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราอย่าไปคิดให้มันซีเรียสตรงนี้ก้าวพรรษาพ่อแม่พี่น้องก้าวพรรษาต่อไปลาวาแรมหนึ่งคำแล้วทำไรมั่งการได้ก้าวพรรษาสมมติว่าไกวกินวัดน้ำท่วมท่านผู้ฟังทั้งหลายเกิดขึ้นในขณะจำพรรษานั้นอยู่ พระพุทธเจ้าบอกว่าคำว่าสัตตาหะสัตตาแปลว่าเจ็ดท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไปได้เจ็ดวันพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านลาซาไปได้เจ็ดวัน เจ็ดวันนั่นคือนับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงที่เจ็ด <coughs> พอวันที่เจ็ดนั้นต้องมาจำวัดแล้ว ตรงนี้ก็อย่างสัตตาสัตตังะสัตตาเป็นภาษาเป็นภาษาบาลีก็แปลว่าเจ็ดท่านผู้ฟังทั้งหลายลงเกียรติแปลให้แล้วเพราะว่าไม่ต้องก้องใจว่าสัตตาไปปลื้อลาวตรงนี้ไป ไปเถอะในกรอบเจ็ดวันแล้วก็ลบมาวันที่เจ็ดนั้นลบมาอยู่วัดเดียวเหมือนเดี๋ยวก้าวพรรษาปัญญาท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก้าวพรรษากับบอกนาเกตอาตมาก็เป็นคนบอกนาเกตเองเลยว่าติดเตือจดตรงไหนติดใต้จดตรงไหนติดตะวันตกติดตะวันออกว่าพระออกพระตกพระตีนพระว่านอนแต่เร่งเป็นภาษาบ้านเรา อ่าตุกติดมันต้องบอกนาเกตปลาออกจากวัดได้ต้องยำรุงท่านผู้ฟังทั้งหลายยำรุงตรงนี้ก็คือการที่เราเอ็นลายมือของตัวเองเอ็นรูปันไม้อ่าตรงนี้ก้าวพรรษา ตามว่าต้องเกร่งไหมก็ไม่ใช่ต้องเกร่งแต่ตามว่าตามวินัยโยแบบบายบายเพื่อเจ้าสร้างกฎเกณฑ์นี่พ่อแม่พี่น้อง ให้พระภิกษุที่ว่ามาจากทิศต่างเทศมีความสวยงามหลากหลายเหมือนกันไม่ว่าตานมาจากผิวพรรณตรงไหน อ่าตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นแล้วเป็นสิ่งที่สำคัญบัดนี้แล้วในจังหวัดตรังเราวันท่านผู้ฟังทั้งหลายพอออกพรรษาเราก็รู้ว่าประเพณีที่ใหญ่โตที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดตรังที่จุดหน้าจูตาของจังหวัดนี้ พอออกพรรษาแล้ว เราหลากปลากันหลอกปลาบกกันพ่อแม่พี่น้องเราหลากปลาบก อำเภอเมืองอำเภอไกลๆแก่ๆในจังหวัดตรังนี่เราก็ตั้งอยู่หน้าสวทตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์ตรงนี้นะพ่อแม่พี่น้อง สนามตุงแจงพอวันออกพรรษา ลงเกียนเล่งไปออกพรรษาก่อนแต่ยังไม่ถึงที่แต่บอกกล่าวกล่าวไปพ่อแม่พี่น้อง เพื่อจะเราได้ตั้มอะไรประจำพรรษานี่ก็มีกันนั้นหลาและศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องสนับสนุนกันโดยการโดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนตำบล บริการองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นผู้จัดอ่าน หลากปลากันแต่ว่าบางจังบางอำเภอเขาก็จัดเมื่ออำเภอไว้จอดเมื่ออำเภอไว้ยอด อ่าฐานก็จัดไปอีกเถนึงอำเภอกันตังก็จัดไปแต่เถนึงแต่ว่าอันยิ่งใหญ่อลังการบ้านเราก็คือสนามตุงเจงนี้เลยพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังต่างไล่ วัดนามิงก็จัดมากันและพ่อแม่พี่น้องก็เอ็นดูศรัทธาญาติโยมเด็กฟังรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยโดยเฉพาะหลากปราเราไม่ใจอ่อนนาเปือนรักปีนี่พ่อแม่พี่น้อง ได้รางวัลชมเชยมั่งได้มั่งไม่ได้มั่งก็ไม่ได้เป็นปัจจัยหลัก แต่เอ็นดูโยมเดินจากวัดนาโตมิงมาตุงแจงแปดโลท่านผู้ฟังทั้งหลาย แล้วเดินมันตามว่าเหนื่อยไหมก็บอกว่าเหนื่อยก็ไม่ปลื้ออ่านบุญเราช่วยกันเดินกันมาไม่ใจว่าไล่ไม่ใจว่า <laughs> มากันท่านผู้ฟังทั้งหลาย อร่อยว่าชีวิต <laughs> เดินกันขึ้นขึ้นปานนั้นไปโอ้ยแม่อาจารย์ผู้ฟังทั้งหลายพร้อมกับลากเรือมากัน พอลากเรือตรงนั้นรู้สึกว่าเนี่ยกำลังใจของศรัทธาญาติโยมที่มีความผูกพันกับพุทธศาสนา เกิดความศรัทธาเดินกันพ่อแม่พี่น้องแปดกิโลย่างน้อย แล้วตึงว่างไอ้ตึงกันกำกำหนังตรงไหนก็ก็เบียร์กันไปมั่งเลยพ่อแม่พี่น้องหนังกินอย่างไร มันก็มีความสร้างความอบอุ่นในพุทธศาสนา ตรงนี้ไม่รู้ก็ตามว่าทำความดีไม่ศรัทธาญาติโยมไม่จะว่าลงเกียรติมาแลกความดีว่าสิ่งที่เสียแล้วก็เสียแล้วเสียเลยเสียไปสิ่งที่มีความดีพระสงฆ์ก็ตมานลุยหมดนี่พ่อแม่พี่น้องเตปนุปการที่ว่าทำแล้วให้เกิดคุณงามความดีทำแล้วให้พระพุทธศาสนาน่าอยู่บางคนบางฐานพระสงฆ์องค์สามเณรนั้นตัมมานั้นตัวเป็นเกลียววัวเป็นนอดนี่พ่อแม่พี่น้อง โดยความที่ศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนา อ่าตรงนี้ศรัทธาญาติโยมต้องเห็นอกเห็นใจกันต้องแยกให้โทกตานื้อ อ่าพ่อแม่พี่น้องไม่ใจล่องเกียรติมาเรียกร้องแต่มาก็ความเห็นใจว่าพยายามอย่าเมารวมว่า <laughs> ปนูปันนีปันนันเลยจ้านไม่ปนูปันนีอย่าจ้านแล้วไม่ทำบุญแล้วไม่เข้าวัดแล้วไม่ได้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย มันเป็นบุพกรรมแห่งบุคคลแต่มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะแต่ก็เรียกว่ามารศาสนา มารศาสนานี่ไม่ต้องไร้มากทำเพิ่มทำกำลัง พ่อแม่พี่น้องตามกรรมตามวาระของท่าน ฐานจิตบุญหมดปาเรื่องแล้วพ่อแม่พี่น้องฐานก็ได้ลาสิกขาออกไปมันก็ตกตรงตามพระธรรมวินัยแล้วพ่อแม่พี่น้อง เรื่องไรก็แล้วแต่แต่ฐานเพียงพรำเกิดอุบัติเหตุในชีวิตก็ไม่ว่ากันไปพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าฐานก็ยังปฏิบัติกิจอยู่เหมือนเดิมเป็นก็จากความเป็นพระสงฆ์องค์สามเณรแล้วก็ออกไปเป็นฆราวาสก็ยังอยู่ในบริษัทเชท่านผู้ฟังทั้งหลาย อยู่ในบริษัทบริษัทเจแต่เพื่อเจ้าฝากไว้กับพุทธศาสนานี้ว่าภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาอย่าตุ่มกัน อย่าตุ่มมาตรงนี้สำคัญท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราถ้าบอกว่าเล่งอย่าตุ่มเหมือนคนในครอบครัวก็เหมือนกันอย่าตุ่มแม่ตุ่มพ่อตุ่มโลกอ่า คำว่าอย่าทุ่มเป็นสิ่งที่สำคัญสำคัญคือให้ความสำคัญห่วงใยในยามตกทุกข์ได้ยาก ลำบากเทศท่าตำปลือต้องช่วยกันนะวิธีการและพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วช่วยอ้ากันวิธีการที่ว่าให้มันดีขึ้น ยามแต่ประสบไปอันไม่ขาดคิดก็ดีอันตั้งใจก็แล้วแต่ตรงนี้อ้าต่างออกท่านผู้ฟังทั้งหลาย อ้าต่างออกให้กับศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านอุบัติเหตุในชีวิตที่เกิดขึ้น ชีวิตเคยมั่งแต่ไม่มีอุปสรรคเลย มันก็ยอมเป็นไปไม่ได้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย บางทีเราไม่ได้ทำแต่เราได้รับกระแสข่าวมาเหมือนกันก็ไม่ว่ากัน พ่อแม่พี่น้องคนสมัยโบราณก็เล่งไหวแม่นแต่ดาวตอนกับพี่น้องเรา แม่นแต่ดาวตอนป่วยเสกก็ยังผมเป็นพ่อแม่ของเราในสกุลของเรา เพราะฉะนั้นแล้วนามดีนามเสียต้องแยกให้ออกท่านผู้ฟังทั้งหลาย พระพุทธศาสนาก็เหมือนกันและหลวงเกียรติบอกว่ามันเป็นสิ่งที่วัดใจกันตั้งเพ ก่อนได้เชื่อพระสงฆ์ก่อนได้เชื่อทุกสิ่งทุกอย่างพระพุทธเจ้าว่าเป็นข้อทดสอบทดลองก่อน ถ้าเราลำลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าทุกวันทุกเช้าข้าวนอนเนี่ยเราจะเห็นหลักธรรมมันชัดเจนท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราจะเห็นชัดเจนในการปฏิบัติธรรมของคณะสงฆ์ของพระภิกษุสามเณรที่อยู่ในพุทธศาสนาแล้วก็ได้เห็นข้อสำคัญของอุบาสกอุบาสิกาที่เกิดขึ้นเพราะพรรษานี้เป็นพรรษาที่ ได้กลั่นกรองพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลาย ผู้ที่ไม่จำพรรษาก็ว่าลากสิกากันไป ตามอัตภาพตามความสามารถของท่าน ตรงนี้ถ้าผู้ที่ว่าบวชก้าวมาอุปสมบทบรรพชาอุปสมบทในพุทธศาสนาเพื่อจะจำพรรษา พระพุทธเจ้าก็เลยได้นับพรรษาเป็นเกณฑ์ท่านผู้ฟังทั้งหลายเนี่ยที่ว่าพระโลกผู้ชายเฉยเพ่นบ้านเราท่านผู้ฟังทั้งหลาย ถ้าเป็นโลกผู้ชายต้องบวชให้แม่สักหนึ่งพรรษา ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ว่าพอมาหนึ่งพรรษาเราจะรู้ว่าคุณค่าของแม่ตอนที่เราอุ้มบาตรไปรับบิณฑบาตท่านผู้ฟังทั้งหลายยังไม่เสียจ้าเหมือนแม่อุ้มท้องเรา ก้าวพรรษานี่มันเป็นสิ่งที่ว่า สำคัญมากพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะฉะนั้นเลยอุบาสกอุบาสิกาพอลงเกียรติเล่งตรงนี้จบเสร็จจบรายการเร็ว <laughs> อยากให้ท่านไปนิมนต์เรื่องการตอดจิ้นนี่พ่อแม่พี่น้อง ตามว่าตอดจิ้นใจมันสำคัญนักหน้าพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ฝากคิดหนึ่งว่า อาตมาจะเอาบริวารของกฐินนั่นท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไปทำเจนาจนาเทวาบูรณาขึ้นให้มันเจ็ดให้มันใจงานได้นี่พ่อแม่พี่น้องพอมันลุ่นใจตลอดปีเลยว่าปีนี้ตอดพรรษาตอดติ้นสักที อ่าตอดติ้นสักทีเลย <laughs> จะได้ทำให้มันเจ็ดให้มันว่างวันนี้พ่อแม่พี่น้องได้ใช้งานใจการกัน แต่ว่าพอไม้เจ้าป่าไม่มานิมนต์เราสึกว่าใจอดโอ้แล้วไม่รู้ได้ตอดไหมพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นย้ำตรงนี้อีกหนึ่งทุนได้เตรียมอย่างเงินอย่างทองพอสมควรเลยท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่กัดไม่ทนไม่ลำบากเสียจ้ามากมาย ไปกราบอาราธนานิมนต์อาตมาวัดตาตุมิงที่ว่า จะตอดติ้นเลยท่านเออวันโน้นนี้นั่นอาตมาก็ได้บอกตาญาติโยมเป็นส่วนรวมเป็น ตอดติ้นจ้ามากฐินจ้ามาคีพ่อแม่พี่น้องเพื่อได้เสนาสนาเทวานี่ส่งกันตอดกฐินกันมันยังมากเลยพ่อแม่พี่น้อง ตรงนี้ก็ฝากไว้ถึงศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องก้าวพรรษาลงเกียรติก็เล่งสเปสปาไปมั่งเพราะตรงนี้แต่เล่งให้ก้าวใจหายว่า <laughs> ก้าวพรรษาสามเดือนนั้นท่านผู้ฟัง พ่อแม่พี่น้องก็รู้กันแล้วว่าพระจำพรรษาตามวัดตามว่าแต่พระพุทธเจ้ามีก็ห้ามลาว่า ถ้าว่าไปจำพรรษาในตรงในตั้มมันไม่ได้ในปรุงมงปรุงไม้ในเรื่องไหนก็แล้วแต่ที่ไม่ปลอดภัยและไงไอ้ว่าที่ไม่ปลอดภัยที่ไม่ใช่วัดนะตนาไม่น่าจะภัย แต่ถ้าทำตรงเตะปักตรงก็อยู่ได้ไม่อยู่ได้ เตะเพิ่งผักเพิ่งไรก็ไม่น่าอยู่พ่อแม่พี่น้องพอหูเยี่ยวเกี้ยวแคบในจวงก้นมันก็มากขึ้น หรือว่าปิดภัยทางสังคมที่เราเห็นปัจจุบันนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายที่ก็เรียกว่าประเทศไทยไม่ปลอดภัยเห็นพ่อแม่พี่น้อง อาตมานี่จำกรรมของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พ่อแม่พี่น้องไว้จนถึงปัจจุบันนี้ วันนั้นวันหนึ่งอันที่วัดนาตูมิงอันท่านผู้ฟังทั้งหลายมีชาวต่างชาติ ซ่องฐานปั่นจักรยานว่าขี่รถจี๊ปมาตะเล่งไงไว้ยุติผัก ที่วัดมาก็อาตมาอาตมาก็ว่าไปตามเจ้าหน้าที่พอดีเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเข้ามาปฏิบัติกิจอยู่ที่วัด ก็เลยตามเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกอาตมาบอกว่าอาจารย์เนื้ออย่าให้เขาพักเลยเพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่ไม่ปลอดภัย โดยเฉพาะไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นวัดต้องรับผิดชอบอาตมาก็ ใจตั้งตุ้มทันทีเลยท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าเออนี่ชาวนาเตเขาก็มุมมองไปแบบนึงแต่เราพระสงฆ์ก็มองไปแบบนึงพ่อแม่พี่น้องก็หวานไปนอนโรงแรมกับเบียร์โก้กับเบียร์เราเป็นคาดเลือมันจะกี่บาท ตานก็บอกอาตมาก็ก็บอกกับสัตยาโยมที่เกรถที่มันตรงนั้นเลยพ่อแม่พี่น้องเป็นชาวต่างชาติว่าชาวนาเตก็ว่าไม่ปลอดภัยให้ตานไปอ้าโรงแรมตรงไหนก็แล้วแต่ติดตานจะปักพ้นได้ อาตมาตรงนั้นก็เป็นครุปกิจตรงถึงทุกวันว่า ตรงนี้อะไรๆก็มันเกิดขึ้นได้ทั้งหมดพ่อแม่พี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใจปัญญาของพระพุทธเจ้า ที่มีมาพ่อแม่พี่น้องเป็นเครื่องตัดสินใจในมุมมองไรก็แล้วแต่หลายด้านเพราะโลกใบนี้มันย่อมจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลนี่พ่อแม่พี่น้อง เราบริโภคมากก็เป็นไม่ดีพ่อแม่พี่น้องไม่บริโภคเลยก็ไม่ได้ ตามปัญญาที่เรามีพระพุทธเจ้าบอกว่าปัญญาและคือหมอเป็นอาวุธของมนุษย์เลว เพราะฉะนั้นเรามีปัญญาแล้วนิฐานเราจะเป็นบัณฑิตได้ไม่เป็นบัณฑิตได้มันอยู่ที่ว่าเรามีปัญญาใช้ปัญญาอันเท่าใด ปัญญานี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ว่าหน้าที่ของบริษัทที่เราช่วยกันพ่อแม่พี่น้องภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา สิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องสิ่งใดที่มัน ทรุดโทรมไปตามกาลตามเวลาเราอย่าถือสาแก้ไขป้องกันกันเสียพ่อแม่พี่น้อง อย่ามัน <coughs> ถึงนั้นได้เราก็เป็นเมืองพุทธนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย แม้จะล้มลุกคลุกคลานไปมั่งพุทธศาสนาแม้จะเกิดความเสียหายอ่าพ่อแม่พี่น้องก็ถือว่าเป็นโรคแก้ไขเพิ่มเติมกันเสียหาสิ่งที่ดีก็มีก็ลุยมัดพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายเราหยิบยกมาเป็นปัจจัยหลักเพื่อให้เกิดบุญทุนทานกันพ่อแม่พี่น้องให้เกิดบุญเกิดทานในสิ่งที่เราใบอกใบใจทำบุญพระพุทธศาสนาพุทธเจ้าตรัสเสมอเลยพ่อแม่พี่น้อง ทำบุญกับสิ่งอื่นสิ่งไกล ร้อยครั้งพันครั้งยังไม่เท่ากับทำบุญในพระสงฆ์ในพุทธศาสนาเพียงครั้งเดียวตรงนี้มีความลึกซึ้งมากพ่อแม่พี่น้องแลเวลาก็หมดเวลาแล้วก็ขออำนวยอวยพรให้ศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญในชีวิตมีความมั่นคงมั่งคั่งการงานหน้าที่ก็มียศถาบรรดาศักดิ์ที่สูงส่งมีเงินมีทองเหลือใจเหลือกินเหลือเก็บพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บมารมู่มารในสิ่งที่มาผจญในชีวิตก็ให้มัน ดับอ้ายหาโรคภัยไข้เจ็บก็อย่าให้พึงมีโรคที่มีแล้วก็ให้รักษาให้วันให้คืนไปเป็นพี่น้องแกมีเกตานทุกคนทุกฐานกับอาตมาหลวงเกียรติวัดนาโตมิ่งก็ขอเจริญพร